การต่อสู้สุดคลาสสิกระหว่างความดีและความชั่วร้าย อาจารย์ของเราจะเลือกฝ่ายไหนดีนะเทวดาหรือว่าปีศาจกันแน่ คุณสมิธเข้าสอนสายอีกแล้ว เอ้า งี่เง่าหยาบคายมากๆสวัสดีตอนเช้าจ้าทุกๆคน เดี๋ยวก่อน เด็กใหม่ที่อยู่หลังห้องนั้นคือใครกันหึเพราะเขาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนหรือเปล่า อะอะไรนะคะ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนี่คะ มาม่ามาตรวจผลการสอบกันดีกว่า ส่งมาส่งมา ฉันจะรีบตรวจดู คุณสมิธ อย่าแก้ไขข้อผิดพลาดเร็วเกินไปซะล่ะ อันนี้เอาขนนกเทวดานี้ไปใช้ก่อนนะ มันจะให้เฉพาะเกรดสูงๆ รีดดินโพลิเมอร์สีขาวบนกระดาษไข วางขนนกยาวลงบนดินโพลิเมอร์ ใช้นิ้วกดๆเพื่อให้ทิ้งรอยประทับเอาไว้ ใช้ลูกกลิ้งรีดๆทับอีกที ตัดให้เป็นรูปร่างขนนกด้วยมีดคัตเตอร์ วางไส้ปากกาลูกลื่นลงไป วางแถบดินเพื่อปิดไส้ปากกา ทำริ้วบนขนนกด้วยมีด อบตามคำแนะนำที่ระบุไว้ในแพ็กเกจดิน ทาสีขนนกด้วยสีอะคริลิกสีมุก ขอบคุณสำหรับปากกาค่ะ คุณเทวดาอายะนักเรียนของฉันทุกๆคนทำได้ดีมากๆ ฉันเลยดีใจมากๆเลยที่พวกเขาได้เกรดดี แต่ว่าเดี๋ยวก่อน คุณสมิธลองเอาปากกาปีศาจของข้าไปลองใช้ดูสิ แล้วคุณจะได้เห็นว่านักเรียนของคุณไม่ได้ฉลาดเลยแม้แต่น้อย แบ่งดินโพลิเมอร์สีแดงออกเป็นสามส่วน และทำให้เป็นรูปร่างทรงสามง่าม จากนั้นก็นำเข้าเตาอบ ติดกาวปากกาลูกลื่นเข้ากับปลายของสามง่าม ปีศาจชั่วร้ายซักนำให้คุณสมิธกลายเป็นอาจารย์ที่เข้มงวดที่สุดในสามโลก พวกเขาไม่สมควรได้เกรดสูงสุดหรอกนะ ก็ดูสิคำตอบพวกนี้มันผิดมหันต์จะต้องแก้เกรดที่สูงทั้งหมดเลย เอาเลยเอาเลย เขียนตัว เอส เริ่มเทิมลงไปเลย yes โอ้โอฉันเป็นอะไรไปล่ะเนี่ย ทุกๆคน นี่คือผลสอบของพวกเธอจ้ะ นักศึกษาทั้งหลาย คุณสมิธชงกาแฟให้กับตัวเอง พร้อมเริ่มการบรรยายที่น่าตื่นเต้น และฉันก็ตื่นเต้นกับการบรรยายครั้งนี้เหมือนกัน โอ้ไม่นะไม่ สมุดบันทึกสุดสวยของข้า ตอนนี้มันพังพินาศหมดเลย แถมแบบถาวรอีกซะด้วย เอาสิ เทวดา ลองทำสิ่งดีๆหน่อยสิ นี่มันงานของนายนะ ไม่ต้องกังวลไปคุณสมิธ เวลาที่สมุดบันทึกเก่าหมดสภาพน่ะ สมุดเล่มใหม่ก็มักจะมาแทนที่เสมอแหละนะเอ้ย น่ารักจัง ทาสีปกสมุดบันทึกด้วยสีอะคริลิกสีขาว ทาทับด้วยสีอะคริลิกสีทอง วาดรูปเกลียวที่ตรงกลางด้วยสีชมพู เพิ่มเศษสีด้วยแปรงบางๆ วาดรูปทรงของอุปกรณ์การเรียน มีทั้งสูตรและเกรดต่างๆ ลงสีรูปทรงที่วาดไว้ด้วยสีอะคริลิก เพิ่มสติกเกอร์ที่เข้ากันลงไป เพิ่มสติกเกอร์ลงในหน้าต่างๆของสมุดบันทึกด้วยนะ เผาขอบกระดาษเล็กน้อยด้วยไฟแช็ก แต่ปีศาจร้ายก็ยังต้องการมีส่วนร่วมในของขวัญชิ้นนี้ด้วย มามาเรามาเพิ่มไฟลงไปสักหน่อยสิผมไม่นะไม่ไฟไฟไหม้เดี๋ยวเดี๋ยวฉันช่วยเอง เรามาดับไฟปีศาจอันนี้กันเถอะโอ้ยขอบคุณมากนะคะคุณเทวดาแต่ว่าฉันจัดการเองได้ค่ะ ฉันก็จะให้ A บวกกับเธอ โอ้ไม่นะนี่มันผิดมหันต์ฉันจะต้องแก้ไขด่วนจีการตรวจข้อสอบนี้ใช้เวลานานมากๆและแถมยังน่าเบื่ออีกด้วยเรามีอะไรต้องทำอีกเยอะแยะมากมายคุณสมิธฉันจะให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นก็แค่ประทับตาเกรดที่ไม่ดีด้วยตราประทับใหม่อันนี้ไงตัดยางลบเป็นตัวอักษรตัว F ติดมันเข้ากับยางลบสีดำก้อนโต ใส่ยางโฟมทรงกลมลงไปในภาชนะตามแบบนี้ แล้วแช่ด้วยหมึกสีแดง ปิดฝาภาชนะนี้ด้วยฝาและเพิ่มสติกเกอร์ปีศาจลงไป ไหนไหนลองใช้ดูสิอ๋อยะมันใช้งานได้ง่ายมากๆจุ่มตราประทับลงในหมึกปีศาจและนี่ก็คือเกรดต่ำที่สุดอ่าใช่แล้วละมามามาเถอะคุณสมิธอย่าหยุดนะอย่าหยุดให้ทุกๆคนสอบตกให้หมด สนุกมากจริงๆ และแล้ววันนี้เราก็จะมาวาดภาพทิวทัศน์กันนะดูใกล้ๆสิเห็นไหมรายละเอียดสำคัญมากๆนะโอ้ยมันช่างน่าเบื่อเสียเหลือเกินตอนนี้ฉันก็จะแสดงวิธีใช้สีสันสดใสเพื่อแสดงเศษสีนี้ทั้งหมด นั้นนั้นอะไรนะเกิดอะไรขึ้นกับสีของฉันเนี่ยใครช่างกล้าทำแบบนี้ฮึ นี่คือการเล่นตลกที่เต็มไปด้วยสีสันสดใสจากปีศาจร้าย เขาก็ได้เปลี่ยนสีทั้งหมดให้เป็นสีโปรดปรานของเขาสีแดงกับสีดำเป็นสีสันที่มีสไตล์ที่สุดในนรกเชียวเนาะ เติมขวดสีด้วยสีอะคริลิกสีแดงแล้วก็สีดำ ติดสติกเกอร์ปีศาจที่ปริ้นออกมาเรียบร้อยนี่คือจานสีที่สมบูรณ์แบบที่สุด ฉันจะไม่สอนต่อแล้วนะ การวาดภาพนี้มันบ้ามากๆไม่เอาน่าเทวดาเอ๋ยท่านก็ทำอะไรสักอย่างสิต้องการอะไรที่มันขาวๆและก็นุ่มนวลไหมก็เหมือนขนของฉันยังไงล่ะและนี่ก็คือสมุดวาดรูปใหม่ของคุณ ตัดสมุดวาดรูปให้เป็นรูปปีก ทาสีปกสมุดด้วยสีรองพื้นสีขาวโดยใช้ฟองน้ำทานะ ติดขนนกสีขาวที่ด้านบน โอ้ว้าวว้าวมันนุ่มนิ่มมากๆเลยอะฉันก็จะลองวาดรูปสวยๆในสมุดวาดรูปของเทวดาดูแล้วกัน โอ้โอ้โอ้ยมันมหัศจรรย์จริงๆสีที่ปีศาจกำลังสับเปลี่ยนกลับกลายเป็นสีที่แท้จริงบนสมุดวาดรูปเทวดาและแล้วโลกทั้งโลกก็กลับมามีสีสันอีกครั้งปีศาจพ่ายแพ้นะจ๊ะงานนี้ขอบคุณคุณเทวดามากๆเลยนะคะ คุณสมิธดันทำเอกสารที่สำคัญผิด โอ้ไม่นะไม่ฉันต้องการความช่วยเหลือจากอำนาจเบื้องบน อาอยากขอบคุณเทวดามากๆนะคะยางลบคำผิดนี้ใช้ได้ผลพอดีพอดีเป๊ะ โอ้ไม่นะไม่ของเหลวสีดำนี้มันคืออะไรกันเนี่ยฮะ เอาของที่อยู่ข้างในหลอดสีขาวออกให้หมดด้วยเข็มฉีดยา เทของเหลวสีขาวลงในภาชนะเติมหมึกสีดำลงไป คนๆให้เข้ากัน ดูดส่วนผสมนี้ขึ้นด้วยเข็มฉีดยา และใส่ของเหลวสีขาวดำนี้กลับเข้าไปในหลอด ติดฉลากปีศาจ สีขาวดำไหลออกมานี่มันเป็นคำสาปหรือไงกันโดนเจ้าปีศาจเล่นงานเข้าให้แล้วสิเรา วันนี้เป็นวันเคร่งเครียดมากๆของคุณสมิธ แล้วงานนี้ฉันจะช่วยเธอได้ยังไงดีล่ะ อ่าฮะฉันรู้ละว่าเธอต้องการอะไรก็รัศมีเทวดาของฉันนี่ไงเล่าพับแถบยางโฟมรอบๆลวด จากนั้นก็ยึดด้วยกาวร้อน ต่อลวดเข้าด้วยกันเพื่อทำวงแหวนติดลวดอีกอันนึงเข้ากับวงแหวน ยึดวงแหวนลวดอีกอันเข้ากับปลายอีกด้านนึง และนั่นก็จะเป็นส่วนที่ยึดหัว ตกแต่งยางโฟมด้วยสีทายางสีทอง โรยกากเพชรจำนวนมากๆที่ด้านบน อ่าคุณสมิธครับนี่สำหรับคุณครับรัศมีคลายเครียดยังไงล่ะครับมันก็จะทำให้ความคิดเชิงบวกของคุณกลับเข้ามาในหัวของคุณอีกครั้งยังไงล่ะโอ้ยขอบคุณมากๆนะคะว้าวว้าวมันได้ผลจริงๆด้วยอ่ะฉันรู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยตอนเนี้ยคุณสมิธคุณสมิธตื่นตื่นคุณเป็นอะไรมากไหมอ่ะฉันเคยเห็นพวกเขาที่ไหนสักแห่งมาก่อนอ่ะก็ใช่แล้วละก็ฉันโดนกระแทกที่หัวนี่นั่นก็หมายความว่าทั้งหมดทั้งมวลมันก็เป็นแค่ความฝันอย่างนั้นหรือ คุณชอบเรื่องราวเทวดากับปีศาจของเราไหมเอ่ย จากนั้นคอมเมนต์ที่ด้านล่างบอกให้เรารู้หน่อยนะว่าใครกันแน่ที่ควบคุมอาจารย์ของคุณอยู่ เทวดาหรือว่าปีศาจกันแน่ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กด Subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆตลกๆเฮฮาจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ